สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันจันทร์นะคะ เวลา 1 ทุ่มตรงเวลาสวีเดนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การทำธุรกิจนะคะ ในประเทศสวีเดน หรือว่าในประเทศ EU นะคะ ในสหภาพยุโรปนะคะ คราวที่แล้วนะคะกับพี่คุยเรื่องเกี่ยวกับ การนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยหรือว่าประเทศนอก EU นะคะ แล้วก็ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยนะคะ ประเภทของกินนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาหารสินค้าเกษตรนะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่พลาดไลฟ์เมื่อครั้งที่แล้วก็ ลองเลื่อนลงมาในเพจพี่นะคะ ก็ไลฟ์ของสัปดาห์ที่แล้วก็จะยังคงอยู่นะคะ ไม่ได้ลบนะคะ หรือว่าถ้าหาไม่เจอก็เข้าไปดูใน YouTube ของพี่ได้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนที่จะเริ่มนะคะ ก็ ใครที่ ไม่ได้ยินเสียงนะคะ ก็ รีบสะกิดมาได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้เริ่มเนื้อหากันเลยนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่คอยติดตาม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ ให้พี่ชื่อด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้ทำข้อมูลแล้วก็เนื้อหาสาระดีๆออกมาแบ่งปันให้กับคนไทยในสวีเดนและคนไทยใน EU นะคะ เรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับ การใช้ชีวิตและก็การทำธุรกิจใน ประเทศสวีเดนนะคะ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะทำนะคะ เพราะว่ามันเป็นความตั้งใจส่วนตัวนะคะ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องนะคะ คงไม่ใช่ออกมาทำสาระบันเทิง เพราะว่า มันมีคนทำเยอะแล้วมากกว่านะคะ แล้วก็พี่ไม่ถนัดบันเทิงนะคะ ก็เลยต้องอาศัยเอาความรู้นะคะ มาช่วยให้คนไทยในสวีเดนและ EU เนี่ยเราอยู่ได้ใน ประเทศที่2ของเรานะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เรื่องการนำเข้าสินค้า ทีนี้เนี่ยพี่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าในการไลฟ์เนี่ยก็คงจะเอาเนื้อหาซึ่ง ไม่ไปซ้ำกับสิ่งที่เราพอจะหาได้นะคะ ก็จะไกด์ในบางส่วนซึ่ง ข้อมูลบางส่วนอย่างเช่นพิธีการศุลกากร พี่ต้องบอกก่อนนะคะ เรื่องการทำกระดาษสินค้านำอะไรเข้ามาเนี่ยก็คือให้เราไปศึกษา กับศุลกากรนะคะ หรือถ้าจะง่ายที่สุดก็คือ การนำเข้าสินค้าครั้งแรกเนี่ยพี่บอกเลยว่าไม่มีทางที่เราจะ ทำได้แบบ 100% อย่างเข้าใจนะ พี่ต้องแนะนำก่อนว่าครั้งแรกเนี่ยจ้างเหอะนะคะ เพราะว่าการเราจ้างชิปปิ้งนะคะ หรือบริษัทนะคะ ในยุโรปเนี่ยพี่บอกเลยว่าบริษัทชิปปิ้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราอยู่ในฮอลแลนด์ในเยอรมันใน Sweden ฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีบริษัทอยู่แล้ว พวกนี้เนี่ยเขาก็จะรับ ของเข้ามาให้นะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราไป จ้างบริษัทเหล่านี้มาเนี่ย มันก็จะมีวิธีการครั้งแรกในการเอาของเข้าใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้นี่แหละ ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้จาก การจ้างก่อนนะคะ ครั้งแรกพี่บอกเลยว่าบางครั้งเนี่ย วิธีบางคนบอกว่าโอ้โหทำเองดีกว่าแพง พี่บอกเลยว่า เงินบางส่วนที่เราจ่ายไปอะ กับการที่เราจะต้องเสียเวลาไปเรียนจากศูนย์เลยเนี่ยบอกเลยว่าช้าค่ะ เพราะฉะนั้นครั้งแรกเนี่ยพี่บอกเลยว่าทางลัดคือจ้างก่อนนะคะ แล้วก็ ปรึกษาบริษัทที่เขารับจ้างซึ่งแน่นอนมันมีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็วันนี้กลับเข้ามาเรื่องของ ทุกสินค้าเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นของกินไม่ของกินเรื่องการนำเข้านะคะ แม้ว่าบางทีเราบอกว่าบ้านเราอะอยู่ข้างสนามบิน <laughs> อยู่ข้าง terminal สินค้า พี่บอกเลยนะคะว่าการทำเอกสารเนี่ยไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ยาก แต่ถ้าสมมุติว่าเราส่งของหรือว่าสั่งของอะไรทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งซ้ำๆๆๆๆกันเนี่ยมันคล้ายๆกันหมดนะคะแต่ว่าครั้งแรกเนี่ยแหละเราจะจับต้นชนปลายไม่ถูก เพราะฉะนั้นเคล็ดลับคือครั้งแรกเนี่ยให้จ้างนะคะ หาบริษัทชิปปิ้งที่เขาเคลียร์สินค้าให้เราดีๆนะคะ แล้วก็การหาบริษัทชิปปิ้งนี่ก็คือไม่ต้องบอกนะในรายละเอียดนะคะ อันนี้ก็ไปหา search เองได้ ทีนี้กฎระเบียบที่วันนี้พี่จะมาคุยคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่รับประทานไม่ได้นะคะ ต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่ทำไมข้อมูลไอ้พวกเนี้ยมันง่ายเพราะว่า EU หรือว่าประเทศในกลุ่มสหภาพยุโรปเนี่ยเขาใช้กฎเหมือนกันกฎระเบียบคล้ายๆกัน แต่ว่าในแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ทำให้กฎมันเพิ่มขึ้นได้ extra อะไรอย่างเงี้ย วิธีการบังคับใช้ กฎของ EU เนี่ย ก็คือเขาก็จะใช้กฎเดียวกันนะคะใน EU เหมือนกัน แต่แต่ละประเทศเนี่ยก็มีสิทธิ์ ยืดหยุ่นหรือเข้มงวดต่างจาก EU ได้ไม่ อันนี้ไม่ต้องเซอร์ไพรส์นะคะ บางประเทศอาจจะเข้มงวดกว่า บางประเทศอาจจะ ยืดหยุ่นกว่า อันนี้มันเป็นอะไรที่นิดๆหน่อยๆแต่ว่าหลักการทั่วๆไปอะจะเหมือนกันแล้วก็อันเดียวกันนะคะ ทีนี้ระบบของ EU เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าระบบรวมนะคะซึ่งใช้ในการ กรอกข้อมูลนะคะทีนี้ทางฝั่งไทยเนี่ย ก็จะมีตัว center ที่กรอกเข้ามาของ EU เหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องของกระบวนการนะคะพิธีการเรื่องศุลกากร ซึ่ง ถ้าเราอยู่เป็นผู้ส่งออกจากไทยเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้เรื่องนี้นะคะจากทางศุลกากรประเทศไทย และถ้าใครอยู่ในประเทศฝั่ง EU ไม่ว่าจะเป็นอิตาลีฝรั่งเศส เยอรมัน สวีเดนเงี้ยก็จะเรียนรู้ร่วมกับศุลกากร เข้าระบบตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการ ขั้นทำการขั้นตอนการส่งออกนำเข้าอะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้เรื่องของกลับเข้ามาเรื่องเสื้อผ้าบ้างนะคะ วันนี้พี่จะคุยเรื่องสินค้าประเภทเสื้อผ้า สินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้า และก็ สินค้าอื่นๆทั่วไปนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคำถามเกี่ยวกับเรื่องการนำเข้าสินค้าการส่งสินค้าเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ในวันนี้เนี่ยจะคุยเพียงแค่ขาเดียวก็คือนำสินค้าเข้า มาใน EU หรือในสวีเดนนะคะ ส่งออกจากประเทศไทยนะคะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้สิ่งที่ต้องคำนึงคือ ต้องให้ดูอย่างประเภทสินค้าของเสื้อผ้านะคะ แน่นอนว่าพี่ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่ สินค้าประเภท ต่างๆเนี่ย มันจะมีกฎระเบียบซึ่ง เขาจะยอมรับสินค้าหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่ผู้ส่งออกเนี่ยทำตามกฎระเบียบไหมนะคะ สินค้าประเภทเสื้อผ้านะคะแน่นอนว่าไซส์ ใครสังเกตไหมว่าไซส์ของ สินค้า ประเภทเสื้อผ้าใน EU กับ เอเชียไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้แหละมันเป็นปัญหาใหญ่ที่ ใครที่จะพี่บอกเลยนะ เนี่ยแค่เรื่องนี้เนี่ยคือจบแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นใครที่ดูอยู่ที่นี่ใช่ไหม พี่บอกเลยว่า จริงๆการ เขาเรียกว่าวิสัยทัศน์ <laughs> เป้าหมายในการ 10 ปีที่ทุ่มเทมาเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจเนี่ยไม่ใช่อยากส่งเสริมให้คนไทยทำธุรกิจนะ แต่ไม่อยากส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยต้อง ขี่ช้างจับตั๊กแตนในเรื่องที่เราไม่ควรทำ เช่น เนี่ยแหละค่ะ การทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าเป็นอะไรที่ เนี่ยมันเป็นการขี่ช้างจับตั๊กแตน ธุรกิจเสื้อผ้าเป็นธุรกิจที่เป็น mass industry นะคะ หรือการผลิตสินค้าทีละเยอะๆนะคะ <laughs> โดยใช้เครื่องจักรนะคะ ใครที่นำเข้าสินค้าพี่บอกเลย หรือใครที่ทำเกี่ยวกับสินค้านะคะ พี่บอกเลยว่า <laughs> คือแบบแมงเม่าค่ะ อันนี้พูดตรงๆแมงเม่า อ่ะ มาดูลักษณะว่ามันเป็นแมงเม่ายังไงนะคะ ธุรกิจประเภทเสื้อผ้านะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ สินค้าที่เป็นเสื้อผ้าต้องทำตามไซส์ยุโรปนะคะ คุณเอาสินค้ามาขายในยุโรปแต่คุณเป็นไซส์เอเชียได้ไหม คำตอบคือ ได้ป่ะ อ่ะ ตอบเอง อันที่2 สินค้าประเภทเสื้อผ้าที่นำมาขายในยุโรปจะต้องมีนะคะ คำแนะนำในการซักเสื้อผ้านะคะ จะสังเกตว่าเสื้อผ้าทุกชนิดนะคะ จะมีป้ายบอกแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งในประเทศไทยมีไหม มีแต่ก็เป็น system ของประเทศไทยแล้วก็ทางเอเชียถูกไหม แล้วก็ไซส์เนี่ยแหละ มันเป็นไซส์เอเชีย ไม่ใช่ไซส์ยุโรป ทีนี้การจะทำให้สินค้าพวกนี้มาขายในยุโรปได้ก็คือมันจะต้องไปผลิตถูกไหม เพราะว่ามีไหมที่เอามาทำเป็นตัวๆขายอะไรเงี้ย แล้วมาขายเป็นแบบเสื้อผ้าทั่วไป ทีนี้ใครที่ฟังพี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สที่เป็นที่พี่เปิดคอร์สกันเปิดกิจการในประเทศ Sweden หรือใครฟังไลฟ์พี่ก็ตาม การขายเสื้อผ้าคุณนำเข้าเสื้อผ้ามาขายเนี่ยคือคุณกำลังเป็นแมงเม่าบอกเลยนะคะหยุดทำเพราะว่านี่ค่ะกฎระเบียบและกฎระเบียบอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสารเคมีในผ้านะคะสารเคมีในผ้าเนี่ยเป็นเรื่องอีกยิบย่อยนะคะซึ่งใครที่อยู่ในวงการผ้าก็ต้องไปรู้ข้อมูลว่าผ้านั้นเนี่ยมันผ่านกระบวนการย้อมการอบการทำมาด้วยอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นผ้าที่ทำจากยีนหรือผ้าที่ทำจากใยธรรมชาติเนี่ยผู้ที่นำเข้าสินค้ามาสู่ EU เนี่ยจะต้องรู้รายละเอียดว่าสารเคมีที่คุณใช้ฟอกหรือทำสีเนี่ยใช้สารเคมีอะไรเพราะพวกนี้เนี่ยต้องห้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยรายละเอียดพวกนี้บอกเลยว่าสินค้าจำพวกเสื้อผ้าเนี่ยมันยากเกินกว่าที่ SME นะคะหรือว่าผู้นำเข้ารายเล็กๆเนี่ยจะสามารถทำได้แต่ในเรื่องการนำเข้าเกี่ยวกับเสื้อผ้าเนี่ยมันก็มีรูมที่จะเล่นอีกนะคะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเขาต้องบอกว่ามันเกินกว่าการที่จะเป็น consumer product หรือสินค้าที่จะให้ผู้บริโภคทั่วไปในการใช้สินค้าเพราะฉะนั้นเนี่ย ณตอนนี้ที่พี่ขอโฟกัสที่สมมุติว่าเราเป็นผู้ผลิตประมาณผู้นำเข้าประเภท SME นะคะก็คืออย่างคนทั่วไปนั่นแหละเราก็ไม่ได้มีทุนแบบ 20-30 ล้านอย่างเงี้ยมีทุนอาจจะล้าน2ล้านหรือแบบว่าแสนยูโรอะไรอย่างเงี้ยคือ maximum อันนั้นให้ทุนประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย สินค้าประมาณนี้นะคะค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นการที่จะมาเล่นหรือนำเข้าสินค้าประเภทเสื้อผ้าเนี่ยคิดดีๆเพราะว่ากฎระเบียบเนี่ยค่ะ อย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะโอเคถัดมานะคะเป็นเรื่องของสินค้า ประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าก็เหมือนกันนะคะกฎระเบียบก็เหมือนกันนะคะกฎระเบียบเนี่ยสินค้าประเภทเฉพาะใน EU เนี่ยเขาก็ต้องมี หนึ่งก็คือนั่นแหละค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าของ EU อ่ะต้องเป็นปลั๊ก EU ถูกไหม ไม่ใช่ปลั๊กไทยนั่นแหละ แค่นี้ SME ก็ตายแล้ว ใครจะมาผลิต หรือเอามาเปลี่ยนหัว แล้วส่งมาเป็นปลั๊ก EU อะไรเงี้ยมันก็ต้องผ่านโรงงานผลิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง นี่แหละรายเล็กๆเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำได้ใช่ไหมนอกจากรายใหญ่ๆเขาทำมาเป็นล็อตเพื่อส่งเข้ามาใน EU เพราะฉะนั้นเนี่ย เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ทำมาจากนอก EU เนี่ยปกติเนี่ยเขาไม่ให้นำเข้ามาใน EU อยู่แล้วเขาห้ามเพราะว่า1นะคะหรือแม้แต่เราอ่ะจะกลับไทยเพื่อไปเอาหม้อหุงข้าวมาใช้เนี่ยมันก็คือเป็นขอบเขตซึ่งเป็น private ความรับผิดชอบส่วนบุคคลนะแต่จริงๆการขายเนี่ยมันทำไม่ได้อย่างนั้นนะคะคือคุณนึกจะไปหิ้วเครื่องไฟฟ้าอะไรเข้ามาก็ไม่ได้นะคะสิ่งหนึ่งที่เวลาจะนำเครื่องใช้ไฟฟ้าจาก นอก EU นะหรือจากไทยจากจีนอะไรก็ตามเนี่ยมานะคะอันดับแรกบริษัทที่เปิดเป็นบริษัทนะคะนำเข้าจะต้องเป็นบริษัทที่เป็น OB บริษัทจำกัดเท่านั้นอันที่2นะคะจะต้องเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละอันเนี่ยต้องผ่านมาตรฐาน ของ EU นะคะต้องมีเครื่องหมาย CE นะคะตัวนี้เนี่ย เปิดเข้าไปในเว็บไซต์ของทุกที่จะมีข้อมูลเรื่องมาตรฐานการผลิตของ EU ก็คือ CE นะ อันถัดมาก็คือ สินค้าทุกชิ้นต้องมีประกันทุกชิ้นนะคะทีนี้คุณขายสินค้าสมมุติว่าเอาเข้ามาขาย500 ชิ้นนะคะ คุณจะต้องจ่ายค่าประกันนะคะประกันอุบัติเหตุประกันต่างๆเนี่ยต่อชิ้นนะคะอันนี้ก็ไปสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองนะคะว่าจะต้องจ่ายค่าประกันสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าต่อชิ้นเท่าไหร่นะคะ อันนี้คือเป็นอันแรกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่แบบว่า ก็คือพูดง่ายว่า ผู้นำเข้า SME รายย่อยๆที่มีทุนน้อยเนี่ย มันคือเข้ามานำเข้าสินค้าพวกนี้แทบไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือไม่ได้นะคะ หรือถ้าจะคิดนำเข้า อันนี้พี่บอกคอนเซปต์คร่าวๆก่อนว่าเนี่ยด่านแรก อะถ้าคุณคิดว่าผ่านด่านนี้ไปได้แล้วก็ไปหาข้อมูลต่อว่ามีอะไรอีกนะคะ อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะ อันนี้คือเรื่องปัญหาอุปสรรคนะคะ มีอะไรอีกเลยนะคะ ทีนี้ใครที่นึกได้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ที่จะถามอะไรที่ไม่ใช่ของกินเนี่ย ก็ลงโพสต์มาได้เลย อีกอันนึงนะคะ ก็คือเรื่องเครื่องสำอางนะคะ ของที่กินไม่ได้เครื่องสำอางนะคะ จริงๆพี่บอกเลยว่าเครื่องสำอางเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่มักจะมีนะคะก็คือบอกว่าพี่หนูจะเอายี่ห้อนี้จากประเทศไทยมาขายนะคะจริงๆต้องบอกว่าสินค้าที่เป็นเครื่องสำอางเนี่ยเข้ามาจำหน่ายใน EU หรือประเทศในสวีเดนได้มีอยู่อย่างเดียวก็คือ natural base หรือว่า herb base นะคะหรือว่าสมุนไพรเป็นหลักนะคะที่เอาเข้ามาได้เนี่ยก็คือว่าจะต้องเป็น purely แบบว่าไม่ใช่วัสดุสังเคราะห์นะคะไม่ใช่ที่ใช้สารเคมีอย่างเช่นสมมุติ <laughs> สมมุติครีมที่มาจากขี้ผึ้งอะไรอย่างเงี้ยต้องมาจาก Bee wax ก็เป็น Bee wax จริงๆหรือถ้าเป็นกลิ่นต้องเป็นกลิ่นธรรมชาติเช่นกลิ่นอะไรอะกลิ่นวานิลาก็มาจากวานิลาจริงๆนะคะพวกที่เป็นธรรมชาติล้วนๆนะคะไม่ใช่วัสดุสังเคราะห์พวกนี้มันเข้ามาในลักษณะเป็น natural base นะคะหรือว่า cosmetics ที่เป็นคำว่า herb base นะคะเข้ามาเป็นส่วนผสมธรรมชาติเลยเช่นน้ำมันนะเช่นอะไรอีกอะเช่นน้ำมันสกัดจากมะพร้าวอะไรเงี้ยแล้วมีกลิ่นเติมกลิ่นเป็นน้ำมันทาผิวน้ำมันบำรุงผิวอันนี้เอาเข้ามาได้นะคะซึ่งอันนี้ก็แต่ที่สำคัญก็คือว่ารายละเอียดของส่วนผสมเนี่ยจะต้องรู้อย่างชัดเจนนะรายละเอียดพวกนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าเขาตรวจแล้วมันไม่ตรงกับสิ่งที่เราแจ้งในฉลากเนี่ยก็คือเขาไม่ให้เอาเข้ามานะคะพวกนี้เนี่ยจะต้องมีการเอาส่วนผสมเนี่ยมาทำการขออนุญาตเขาเรียกว่าขออนุญาตตรวจผ่านถ้าเป็นภาษาสวีดิชคือขอกู้ชั้นก่อนที่จะนำสินค้าตัวนั้นเข้ามานะคะพอเข้ามาเสร็จเขาก็จะมีการตรวจนะคะว่าสิ่งที่เราขอกับสิ่งที่เป็นส่วนผสมจริงๆอ่ะมันตรงกันไหมนะคะเรื่องขั้นตอนเนี่ยพี่จะบอกคร่าวๆแค่นี้นะคะถ้าเป็น natural base หรือว่า herb base นะคะก็เขาก็จะ ไม่ค่อยห้ามเท่าไหร่แต่ขอให้มันเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้ามาง่ายนะคะทำฉลากให้ถูกต้องชัดเจนตามกฎระเบียบของแต่ละประเทศนะคะ แล้วก็ส่วนอีกอันนึงพวก industry หรือว่าพวกอุตสาหกรรมต่างๆนั่นเหมือนกันก็คือเราจะต้องรู้ภายในเครื่องสำอางของเราว่าข้างในมีอะไรนะคะ พี่บอกเลยนะคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่ผู้ผลิตจริงๆนะคะ ถ้าไม่ใช่ผู้ผลิตจริงๆเนี่ยก็ไม่มักจะไม่ทราบว่าข้างในส่วนผสมของเครื่องสำอางนั้นที่เราจะนำเข้ามาเนี่ยมันทำมาจากอะไรนะคะทีนี้การที่เราจะขออนุญาตนำเข้าเนี่ยมันหมายถึงเราต้องรู้สูตรเอาสูตรทั้งหมดมาเพราะว่า เวลาตรวจนำเข้าเพื่อเช็คความถูกต้องเนี่ยมันต้องเช็คถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอ่ะไม่ใช่ผู้ผลิตจริงๆนะคะเป็นแค่แบบขอเป็นตัวแทนจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ย คือพี่ต้องบอกเลยว่า ค่าใช้จ่ายในการขออนุญาตเอกสารเข้ามาแล้วก็ขออนุญาตฉลากเข้ามาเนี่ยค่อนข้างแพง แล้วก็มีขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันอยู่ที่แต่ละประเทศที่เราจะเป็นจุดที่เอาเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาไม่เหมือนกันนะคะพี่ต้องบอกเลยนะคะ นำเข้าที่ Sweden หรือนำเข้าที่ฮอลแลนด์หรือนำเข้าในฝรั่งเศสนำเข้าใน เยอรมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายไม่เหมือนกันนะคะมันจะรวมไปถึงค่าทำเอกสารนะคะค่าใช้จ่ายเรื่องการเปิดบริษัทก่อนอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เราต้องคำนึงถึงนะคะทีนี้เนี่ยพี่ต้องบอกเลยว่าตัวขั้นตอนในการทำเนี่ยมันก็หนักพอสมควรแล้วนะคะจริงๆต้องบอกเลยว่าถ้าเราจะเป็นตัวแทน ในการ ขายประเภทสินค้าเครื่องสำอางพวกนี้นะคะ ต้องแบบว่าให้คุยกับเจ้าของสินค้าเลยดีกว่านะคะให้เจ้าของสินค้าเนี่ยเป็นคนขอเองจะง่ายกว่านะคะ แล้วให้เขาแต่งตั้งตัวแทนอย่างเงี้ยก็คือมันจะง่ายกว่าเพราะว่าเขาจะรู้รายละเอียดข้อมูลใช่ป่ะแต่จริงๆแล้ว บางคนเนี่ย หรือว่าบางบริษัทที่เขาผลิตสินค้าเขาไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะมาขาย EU ใช่ไหมเขาก็ทำขายในประเทศไทยแค่นั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ ใครที่อยากเป็นตัวแทนขายคุณก็ต้องจ่ายอะจ่ายพวกใบอนุญาตเหล่านี้ซึ่งถามว่ามันคุ้มไหมอะไรเงี้ย ทำเพื่อเหมือนกับขี่ช้างจับตั๊กแตนเนี่ยไป ทำใบอนุญาตให้เจ้าของสินค้าประเภทนี้แล้วเราได้กำไรเพียงแค่ ไม่กี่ร้อยไม่กี่พันอะไรเงี้ยก็คือพี่บอกเลยว่าไม่คุ้มทีนี้ทางเลือกนึงพี่บอกเลยนะคะก็คือว่าอะไรก็ตามที่เป็นสารเคมีหรือเครื่องสำอางเนี่ย ผลิตใน EU แล้วขายใน EU ดีกว่า เช่นเดียวกันถ้าสมมติว่าใครคิดจะส่งออกสินค้าจาก EU นะคะ พวกเครื่องสำอาง นะคะไปขายประเทศไทยก็ไม่คุ้มอีกเหมือนกันนะคะเพราะขนาดเดียวกันขนาดอย่างเช่นยี่ห้ออย่าง Eucerin นะคะพวก Nivea นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นะคะหรือว่าบริษัทเครื่องสำอางบางอย่างเนี่ย เขาไม่ได้เล่นส่งออกจาก ประเทศในยุโรปเครื่องสำอางฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยมีน้อยชิ้นมากนะคะถ้าเป็น ของที่แบบราคาแพงอะมันคุ้มที่จะส่งออกอะไรเงี้ยมันก็โอเค แต่ถ้าเป็นสินค้าแบบเพื่อผู้บริโภคเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไป จ้างโรงงานในเอเชียนะคะเช่น Eucerin อะไรพวกเนี้ย เขาก็ไปจ้างโรงงานในเอเชียนั่นแหละค่ะเพราะว่า สินค้าที่ผลิตในเอเชียเนี่ยส่งไปขายในเอเชียเนี่ยภาษีมันถูกกว่านะคะนี่คือหลักการเรื่องการตลาดเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่อง cosmetic เนี่ยพี่บอกเลยว่าไม่คุ้มถ้าสมมติว่าเราจะนำเข้าจากเอเชียแล้วมาขายในประเทศ ยุโรปนะคะแต่มีพวกประเทศแบบว่าอย่างเช่นเครื่องสำอางญี่ปุ่นเครื่องสำอางเกาหลีมีนะคะอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่ได้ลิขสิทธิ์หรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็คงได้แบบว่า margin สูงอะไม่งั้นมันไม่คุ้มถูกไหมก็คือเราก็คงได้แบบสินค้าในราคาแบบโอ้โฮราคาส่งแบบถูกมากๆอะไรเงี้ยไม่งั้นเนี่ยมาทำการตลาดต่อเนี่ยมันไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะเพราะฉะนั้น พี่ก็อยากแนะนำว่าใครที่อยากมาทำการตลาดเอาเป็นตัวแทนเอเจนต์ขายเนี่ยต้องไปคุยกับเจ้าของดีๆว่ามันคงได้ราคาต้องต่ำจริงๆอะนะมันถึงจะคุ้มอะไรเงี้ยแต่นอกเหนือ จากนั้นนะคะใครที่อยากจะทำแบรนด์เองในยุโรปอะไรอย่างเงี้ยคนไทยอะไรเงี้ยมีแบรนด์เครื่องสำอางเองนะคะพี่แนะนำให้หาผู้ผลิตในยุโรปด้วยกันจะดีกว่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวโรงงานผลิตเนี่ยในยุโรปเนี่ยมีเยอะเลยราคาถูกๆเยอะนะคะซึ่งเหมาะสำหรับการ สร้างแบรนด์ของตัวเราเองในยุโรปนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องสำอางนะคะจบลงไปแล้วนะคะเหลือเรื่องเสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็เครื่องสำอางนะคะก็อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำเข้านะจริงๆสินค้าเนี่ยมีเยอะมากนะคะอ่ะยังมีเวลาเหลือนะคะใครที่มีคำถามนะคะอยากจะให้ สินค้าอะไรอีกที่เกี่ยวกับของกินนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับของใช้ที่ง่ายนะก็คือพี่แนะนำอย่างเช่นพวกของแต่งบ้านอย่างเงี้ยนะคะกฎระเบียบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่เข้าใกล้คนแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้เกี่ยวกับกฎระเบียบว่าทาง EU เนี่ยเขามี กฎข้อบังคับยังไงเช่นเกี่ยวกับเรื่องสารเคมีเรื่องสารพิษอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องมีความรู้ในหัวอยู่บ้างนะคะอีกอันนึงที่ยากก็คือเรื่องพวก ต้นไม้นะคะต้นไม้หรือว่าดอกไม้อะไรพวกเนี้ยอันนี้พี่ เคยนำเข้ามาก่อนนะคะต้นไม้เกี่ยวกับอะไรที่เป็นการเกษตรที่ไม่ใช่ของกินก็ยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าต้นไม้นะคะ ของสดต้นไม้ที่สำหรับปลูกเนี่ยก็จะเสี่ยงในเรื่องโรคติดต่อนะคะแต่ถามว่ามีไหมนะคะมีไหมนะคะ ความเป็นจริงในภาคปฏิบัติเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าการนำเข้าสินค้าประเภทสิ่งมีชีวิตนะคะที่แม้จะกินไม่ได้พวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ยากนะคะเพราะว่า เขาควบคุมเรื่องโรคติดต่อค่อนข้างเยอะนะคะโอเคมีคำถามอะไรไหมคะช่วงนี้นะคะก็เดี๋ยวทักทาย ผู้ชมก่อนเลยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่ทักทายเข้ามานะคะสวัสดีค่ะครูบีบี สวัสดีค่ะนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ โอเคมีคำถามอะไรไหมคะสำหรับ ครั้งหน้านะคะคงมีเป็นครั้งที่3แน่นอนนะคะเพราะว่ามีคำถามถามไว้บอกว่า พี่คะเฟอร์นิเจอร์จะส่งไปขายในประเทศไทยนะคะ จะต้องทำยังไงบ้างนะคะอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งออกสินค้าละนะคะขอ ตัดไปเป็นตอนหน้านะคะเรื่องการส่งออกสินค้าจากประเทศใน EU ส่งไปขายในไทยก็น่าสนใจนะคะก็คงเราอยู่ใน ทุกคนที่ฟังอยู่เนี่ยเราอยู่ในประเทศEU นะคะประเทศ Sweden นะคะแน่นอนสิ่งที่เรามองเห็นคือสินค้านะคะหาของไปขายในประเทศไทยกันค่ะ ก็เป็นครั้งหน้านะคะจะเป็นเรื่องการหาสินค้าใน EU ใน Sweden นะคะไป ขายในประเทศไทยบ้างนะคะ โอเค ใครที่มีคำถามนะคะใครที่จะ ถามแต่ว่าฟังคลิปนี้ไลฟ์นี้ย้อนหลังนะคะก็โพสต์ได้ในคอมเมนต์นะคะพี่พยายามตอบทุกคำถามนะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจในประเทศ Sweden การทำธุรกิจในรูปแบบต่างๆนะคะพี่ก็จะพยายามทำไลฟ์ออกมาให้มากขึ้นนะคะเพราะว่า เงินในกระเป๋านี่สำคัญนะคะ เรามีชีวิตอยู่ได้เนี่ยเราขาดเงินไม่ได้นะคะ จะพยายามที่จะสรรหาไอเดียแล้วก็สิ่งที่ทำได้นะคะใน EU นะคะใน Sweden มาออกไลฟ์นะคะมาเล่าสู่กันฟังนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะพี่ลาไปก่อนขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามไลฟ์ทั้ง ติดตามสดนะคะแล้วก็ติดตามย้อนหลังนะคะสำหรับวันนี้พี่ลาไปก่อนนะคะเราพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้า อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไลฟ์ของพี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ